สวัสดีครับนี่คือการสอนเล่น Spot It แบบละเอียดในการเล่นแบบที่ 1 นะครับ The Twins นะครับ ชื่อบอกแล้วครับ The Twins นั่นก็หมายความว่าฝาแฝดนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นอันนี้คือเป็นอันที่ง่ายที่สุดและเป็นสากลที่สุดทุกคนบนโลกเข้าใจและเล่นได้ครับนี่คือแบบพื้นฐานเลยนะครับ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือผมว่ามันเล่นได้แค่ 2 คนแหละ ถ้ามากกว่านั้นมันจะสับสนหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับ มาการเล่นครับ ผมให้ความจำกัดความง่ายๆแบบนี้ครับ หารูปที่เหมือนกัน ใครเจอก่อนก็เก็บไปได้แต้มแค่นั้นเองครับ นี่คือการเล่น The Twins แบบง่ายๆครับ แบบที่ 1 แบบพื้นฐานแบบขั้นคลาสสิกเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมลงลึกให้เลยนะครับเมื่อนี้ผมบอกไปในวิดีโอก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักกับ Spot It คืออะไร ย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนนั้นได้นะครับ ผมอธิบายละเอียดไปแล้วว่ามันคืออะไรยังไงวิธีการเล่นมีทั้งหมดกี่แบบนะครับ มีทั้งหมด 8 แบบเลยด้วยกันนะ ผมลงวิดีโอเจาะลึกทีละแบบให้เลยนะครับวันนี้เริ่มที่แบบแรกสุดครับ The Twins นะครับวิดีโอนี้อาจจะไม่มีอะไรมาก ทุกคนผมว่าน่าจะรู้จักน่าจะเล่นเป็นอยู่แล้ว ถ้าเกิดซื้อเจ้านี่มาเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวมันไม่ครบไงก็คือต้องทำวิดีโอให้มันครบทุกแบบไปเลยนะครับ The Twins ครับง่ายๆครับแบ่งเป็น 2 ฝั่งคนเล่นนะครับ เอาอิงจากนี้เลยมือซ้ายกับมือขวาผมอย่างนี้เลยนะครับ มือซ้ายกับมือขวาเปิดขึ้นมาพร้อมกันเลยครับปับแล้วก็หาครับ รูปที่เหมือนกัน มีรูปไหนที่เหมือนกันในนี้เมื่อที่ผมบอกไปนะครับ Spot It ทุกคู่ใบที่หยิบขึ้นมาจะมีแค่รูปเดียวเท่านั้นที่เหมือนกัน อย่างเช่นในนี้คืออ้าวรูปไหนทีนี้ฟักทองนะครับฟักทอง ทั้งสองคนต้องพยายามหารูปที่เหมือน ใครเจอก่อนก็ขานขึ้นมาเลย ฟักทองนี่มือขวาผมขานว่าฟักทอง ก็เก็บคู่ไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่เก็บของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วทั้งคู่ก็เปิดใบใหม่ขึ้นมา อย่างนี้ครับ เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับ หลอดจะทดลอง มือขวาอีกแล้ว เก็บไปเห็นไหมครับ เปิดไปเรื่อยอึ๊บนะแหม่น้ำมาไอ้อย่างนกฮูกนี่ไปอีกโอ้โหมือขวายิงยาวเลยครับเห็นไหมคือใครพูดก็เก็บไปเลยครับไอ้เดบเดบจิบจิเบจิเบตัวตาวูดูฮ่าฮ่านี่มือซ้ายได้บ้างแล้วครับเก็บไปแบบนี้ครับ เล่นไปเรื่อยเล่นไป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 จนหมดกองครับปึ้งสุดท้ายมาดูครับว่าใครได้แต้มมากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะครับ ใครมากกว่าล่ะเห็นไหมมือขวามากกว่าเป็นผู้ชนะ เย้ นี่ครับ นี่คือการเล่นขั้นพื้นฐานที่สุดที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ ก็คือมันง่ายมากอันนี้ก็แค่เปิดดูอย่างนี้นะครับ แต่อย่างผมบอกมันเล่นได้แค่ 2 คนนะครับเกมนี้ก็บอกว่านี่คือ party game ครับ for 2 to 8 players นะครับเล่นได้แต่2ถึง8คนเลยนะครับ แต่วิธีการนี้ผมว่าเล่นได้แค่ 2 คน มากกว่านั้นมันจะเล่นยังไงอ่ะสมมติว่าเราเนี่ยเปิดเปิดเปิดเอาเนี่ยเอาแค่ 5 คนเนี่ยอ่ะ ยังไงอ่ะใครควรจะต้องมองใครหรือใครมองใครก็ได้แล้วก็เอาไปเลยอะไรอย่างนี้แหละครับแบบมันก็ค่อนข้างยากนะอาจจะแบบว่า ทุกคนมองใครเลยก็ได้มันก็สนุกไปอีกแบบนะสมมติว่าคนนี้มองหาเจอกันปิ้งเก็บมาแล้วสองคนนี้ก็หยิบเปิดใบใหม่อย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม พอคนนี้เจอกันก็เก็บไปสองใบใหม่แบบนี้แบบนั้นก็ย่อมได้ครับแต่มันก็จะมีความสับสนเล็กน้อยว่าฉันควรจะมองใครดีใครฉันควรมองใครดีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยมั่วมั่วแน่นอนครับนี่หลายๆคนเดี๋ยววันนี้คู่กันเดี๋ยวคู่กันเดี๋ยวคนนี้มองเห็นคนนี้ก่อนเอ้ยฉันมองเห็นก่อนนะมองเห็นก่อนตีกันอีกนะครับมันยากเกินไป The Twins แบบแรกสุดนี้ผมว่าเล่น2คนกำลังโอเคเลยนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายเข้าใจและเล่นเร็วด้วยครับบางทีเราอยู่กับเพื่อน2คนเนี่ยวัดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเจอไปเฮ้ยปุ๊บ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 อ่ะเฮ้ยเจอไปอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเจอไปอย่างงี้มันจะเร็วมันจะเร็วแป๊บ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 มันจะเร็วมากเลยนะครับ <coughs> ส่วนตัวผมมองว่าเหมาะแค่สำหรับ2คนเท่านั้นครับกับการเล่นแบบที่1 The Twins นี้นะครับ นี่มันจะให้เท่ๆซะหน่อยไหม นี่ครับ Spot It แบบที่1ครับผมให้ trick ไว้นิดนึงนะครับสำหรับ Spot It นะครับคือมันเหมือนจะง่ายนะบางทีมันดูแบบ มันจะไปยากอะไรแหมมีรูปแค่ไม่กี่รูปเองแต่บางครั้งมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเรียกว่าอะไรอะ ช็อกเหรอไอการแบบ มันผมบอกไม่ถูกอะ คือทั้งสองคนเลยนะหากันอยู่กันนะหาไงก็หาไม่เจอครับทั้งที่บางทีตัวที่เหมือนกันน่ะคือรูปที่ใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำบางทีเช่นรูปพระจันทร์ด้วยซ้ำแต่หาไม่เจอครับมันจะมีจังหวะแบบช็อตอย่างนั้นอยู่เป็นประจำเลยครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับอาจเป็นเพราะว่าเล่นมานานแล้วมันล้าหรือว่ายังไงไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีหรือเคยเล่นจะเข้าใจครับไอเหตุการณ์ช็อตที่ผมบอกเมื่อกี้จะมีเป็นประจำเลยนะครับส่วนเคล็ดลับที่ทำให้หาเร็วขึ้นเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับสำหรับ Spot It นี้แค่เราต้องเล่นรูปรูปนั้นบ่อยๆนะครับอย่างที่รู้กันว่า Spot It อ่ะมันมีรูปเยอะมากมีรูปเยอะมากเต็มไปหมดเลยนะครับวิธีการจะเล่นให้เร็วขึ้นก็คือเราต้องเล่นรูปนั้นบ่อยๆจนรู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับมันจะรู้แบบในใจรัวเลยครับสมมติพอเนี่ยเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บเราจะแบบเอ้ยอ๋อมีตัวนี้นะเราจะจำได้ว่าตัวที่มันคือตัวนี้มันจะรู้ทันทีเลยนะครับถ้าเกิดเราไปเล่นกล่องใหม่เลยปุ๊บมันจะเป็นตัวที่เราไม่ค่อยรู้จักเลยเราจะแบบ เอ้ยมันมีตัวอะไรบ้างตัวอะไรอะไรไงบ้างงงมันจะแบบว่าคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีผลว่าแบบ ตัวจะใหม่ตัวจะเก่าเพราะว่ามันแค่มองตัวที่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ไม่น่าเชื่อครับว่าเวลาพอเล่นจริงมีผลมากนะครับกับตัวที่เราผมเล่นประจำเหมือนกันตัวเนี้ยตัวแรกสุดเลยผมซื้อมาเล่นกับลูกคล่องมากผมแบบปุ๊บปั๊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 บเอาชนะลูกแบบกินขาดเลยนะครับแต่ทีนี้ครับพอมาตัวใหม่ครับเพิ่งได้ตัวใหม่มาไม่นานนี้เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยช่วงคริสต์มาสนะครับงงครับงงนี่ผมแพ้ลูกกับไอ้ตัวนี้เลยครับผมก็งงมากว่ามันเป็นเพราะอะไรมันก็การเล่นแบบเดียวกันแค่พอตัวใหม่ผมกลายเป็นงงเฉยเลยนะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับนี่แหละคือเสน่ห์ของ Spot It นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับผมหาลิงก์ไว้ใต้วิดีโอด้วยนะครับซึ่งวิธีการเล่นแบบแรกที่ผมแนะนำในวันนี้มันเป็นแค่อันที่1เท่านั้นครับอย่างที่ผมบอกไปมันมีถึง8วิธีการเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามดูไปเรื่อยเลยกันนะครับวิธีการเล่นที่2 3 4 5 6 7 8จะเป็นยังไงซึ่งหลังๆเนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งเล่นหลายคนยิ่งสนุกครับวิธีแรกเนี่ยเหมาะสำหรับเล่น2คนเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมว่าอย่างนั้นนี่โอเค ถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับรอดูว่าแบบที่ 2 มันคืออะไรกันแน่ครับไปครับสวัสดีครับดีดไพ่ไป ไม่ดีดเลย